สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thunder Castle Channel มีสนามสำรองแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยเตรียมใช้สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหากช้างอารีนาแข่งไม่ได้ หลังจากเกิดกรณีที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟทนะครับเตรียมที่จะดำเนินการตามคำสั่งพิพากษาของศาลฎีกาในวันที่สองสิงหาคมนี้เพื่อถอดถอนการครอบครองพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ราชพัสดุที่สงวนไว้ตั้งแต่ยุคก่อสร้างทางรถไฟสายอีสานและพื้นที่ดังกล่าวนะครับรวมไปถึงสนามช้างอารีนาและช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตโดยพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีขนาดมากกว่า ห้าพันสามร้อย ไร่ซึ่งถูกบุกรุกเป็นเวลานาน พิพากษาของศาลฎีกาชี้ชัดเจนว่าการครอบครองของบุคคลภายนอกถือว่าเป็นการบุกรุกต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายส่งผลให้รฟทนะครับต้องร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการถอดถอนสิ่งปลูกสร้างและกิจกรรมที่ผิดกฎหมายในพื้นที่ดังกล่าว ปัจจุบันนะครับสนามช้างอารีนายังปิดการใช้งานอยู่โดยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนพื้นหญ้าใหม่โดยทางบริษัทพันตา ซึ่งกำลังเร่งมือนะครับเพื่อให้สนามนั้นเสร็จทันก่อนที่ไทยลีกจะเปิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ซึ่งถ้าหากสนามช้างอารีนานะครับใช้จัดการแข่งขันไม่ได้จริงๆทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เตรียมสนามไว้สำรองแล้วนั่นก็คือสนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหรือว่าสนามเขากระโดงเก่านะครับซึ่งสนามแห่งนี้นะครับอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นสนามที่มาตรฐานนะครับได้รับรองจากทาง เอ เอฟ ซี และได้แข่งขันในรายการระดับนานาชาติมาหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ ซี Champions League รวมไปถึงไทยลีก มีความจุมากถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ที่นั่ง ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าปัญหาเรื่องนี้นั้นจะส่งผลกระทบต่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือไม่ ก่อนที่บุรีรัมย์นะครับจะใช้เป็นรังเหย้าในการเปิดสนามไทยลีกในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ มาที่เรื่องต่อมานะครับยังหาทีมใหม่ไม่ได้ลูคัส คริสปินสอบไม่ได้ comeback กับฟอร์ตาเลซ่า ก็ยังคงไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมไหนได้เลยนะครับสำหรับลูคัส คริสปินอดีตกองกลางตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากเจ้าตัวนั้นไม่ได้ต่อสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกไปหลังจากมีสัญญาอยู่กับบุรีรัมย์อีกเพียงแค่หกเดือนนะครับทำให้ต้องหาทีมใหม่ โดยทางสื่อบราซิลนะครับคาดการณ์กันว่าดาวเตะบราซิเลียนายนี้จะ comeback ไปค้าแข่งกับทีมเก่าอย่างฟอร์ตาเลซ่าทีมดังในศึกซีรีส์บีของบราซิล ทั้งล่าสุดนะครับสื่อบราซิลอย่างดินาโลโดเนเดสรายงานว่าทางเรนาโตไปว่ากุนซือของฟอร์ตาเลซ่าไม่ต้องการคว้าตัวของลูคัส คริสปินจอมทัพตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่จะคัมแบ็กกลับมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ เพราะมองว่าสไตล์การเล่นของทางลูคัสนั้นไม่เข้ากับการเล่นของทีม โดยทางสื่อบราซิลนะครับรายงานว่าทางเซอร์คิโอ เปาโลปินผู้หนึ่งในผู้บริหารของสโมสรฟอร์ตาเลซ่าได้ยืนยันว่าการตัดสินใจเซ็นสัญญากับนักเตะคนใดคนหนึ่งต้องได้รับการอนุมัติจากโค้ชก่อน ว่าทางโค้ชมีสิทธิ์ตัดสินใจในขั้นสุดท้ายว่าเขาต้องการนักเตะหรือไม่ จากนั้นเราก็ดำเนินการเจรจาในเรื่องของการเงินต่อ ก็กลายเป็นว่ายังเคว้งอยู่นะครับสำหรับลูคัสคริสปินที่ไม่สามารถคัมแบ็กกลับไปเล่นกับทีมเก่าได้นะครับ หลังจากเจ้าตัวก็มีข่าวลือกับหลายสโมสรครับ โดยอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวคริสปินนั่นก็คือทางยะโฮดารูตัสซิมนะครับ ทีมดังในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกก็ให้ความสนใจเช่นกัน ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของกองกลางบราซิเลียนรายนี้จะย้ายไปเล่นทีมไหน สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ มีคิวที่จะพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา โดยเข้าชมฟรีนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลบุรีรัมย์ แล้วก็จบลงไปแล้วครับกับข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยในวันนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ